ฉายรังสีก็มีบทบาทสำคัญในมะเร็งตับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเรามีความก้าวหน้าของรังสีเยอะ เทคนิคการฉายรังสีเนี่ยมี 2 เทคนิคที่สำคัญนะครับ เทคนิคแรกเราเรียกการฉายรังสีศัลยกรรมนะครับ ก็คือการฉายรังสีปริมาณเยอะๆ เข้าไปยังบริเวณก้อนมะเร็งโดยตรงนะครับ ซึ่งใช้จำนวนครั้งเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3-5 ครั้ง เทคนิคที่ 2 เราเรียกว่าการฉายอนุภาคโปรตอนนะครับ ซึ่งก็มีเครื่องที่สามารถที่จะฉายโปรตอนได้ที่เดียวในประเทศไทยก็คือที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ข้อดีของการฉายรังสีโปรตอนก็คือว่าจะสามารถทำลายก้อนมะเร็งได้ดี โดยที่ปริมาณรังสีเนี่ยไม่ไปตกกระทบต่อตับบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมากเท่าๆกับการฉายรังสีศัลยกรรมนะครับพูดสั้นๆก็คือโปรตอนเนี่ยมักจะดีกว่าการฉายรังสีศัลยกรรมในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยมักจะมีภาวะตับแข็งร่วมด้วยนะครับทำให้การทำงานของตับไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราฉายรังสีกว้างๆแล้วก็ไปโดนเนื้อตับปกติเยอะขึ้น ผู้ป่วยก็จะมีโอกาสตับวายจากการฉายรังสีได้นะครับ ซึ่งการรักษาด้วยโปรตอนก็จะสามารถที่จะลดปริมาณรังสีต่อตับปกติได้ดีกว่าการฉายรังสีศัลยกรรมธรรมดา การฉายรังสีศัลยกรรมสามารถให้ร่วมกับการทำ TACE ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งเนี่ยสูงขึ้น แต่ว่าผู้ป่วยที่จะฉายรังสีได้เนี่ยจะต้องมีการทำงานของตับที่ดีนะครับ นั่นก็คือดีที่สุดก็คือเป็น Child-Pugh A นะครับรองลงมาก็เป็น Child-Pugh B นะครับที่มีคะแนนน้อยๆ แต่ว่าถ้าเป็น Child-Pugh B ที่มีคะแนนเยอะๆนะครับหรือเป็น Child-Pugh C เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะฉายรังสีศัลยกรรมได้นะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์นะครับที่จะมารักษาด้วยการฉายรังสีศัลยกรรมหรือว่าโปรตอนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่คลินิกรังสีรักษา